สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งตรงกับวันที่ 17 สิงหาคม 2567 ความว่า พระท่านนายโจโกวิโดโดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย เหตุการณ์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถอันแท้จริงของอินโดนีเซียอันเป็นแบบอย่างในการยืนหยัดความมีเสถียรภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วสมกับที่เป็นประเทศในระดับแนวหน้าของประชาคมอาเซียน ประเทศไทยตระหนักในความสำคัญของสัมพันธไมตรีที่มีอยู่กับอินโดนีเซียมาตลอด ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทของอาเซียนบนพื้นฐานแห่งมิตรภาพอันดีจะช่วยสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญก้าวหน้าและงอกงามยิ่งขึ้นอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 17:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์สาธารณรัฐสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซีย สำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์ และนักเรียนทุนรัฐบาลไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยของสภาวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและทุนไปทำวิจัยระยะสั้น ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานข้าราชการพลเรือนกพ.และฝ่ายเลขานุการมูลนิธิร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 จนถึงปัจจุบันมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานให้แก่บุคคลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกและนักศึกษาไปทำวิจัยระยะสั้น ในการดำเนินงานเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเป็นผู้รับทุนมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการเพื่อคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพนางวิไลวรรณปึงตระกูล เวลา 18:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพนางวิไลวรรณปึงตระกูลณ ศาลา 4 วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร นางวิไลวรรณปึงตระกูลเป็นบุตรีของนายยิมแซ่ฟองและนางประภาสีเบญจกุลเกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2498 มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 คน นางวิไลวรรณสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาบรรณารักษศาสตร์และสาขาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานตรีหัวหน้าหมวดงามพระราชฐานที่ประทับกองชาวที่สำนักพระราชวังเมื่อปี 2533 ต่อมาปี 2537 ได้โอนย้ายไปรับราชการในตำแหน่งวิทยากรตรี ฝ่ายหอสมุดส่วนพระองค์ กองงานในพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักราชเลขาธิการ นางวิไลวรรณได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูง มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี ตลอดระยะเวลาได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญา มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่มาโดยตลอด และยังเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นผู้ดูแลหอสมุดส่วนพระองค์ ทั้งในสวนจิตรลดาและวังสระปทุม ซึ่งตำแหน่งราชการสุดท้ายคือประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 9 รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าแผนกหอสมุดส่วนพระองค์ กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายฉลบปึงตระกูล มีบุตรธิดา2คน นางวิไลวรรณปึงตระกูลถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 68 ปี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ